โอ้โห
หนึ่งจุดเก้าเนี่ย
ใส่ MIYAMOTO คู่ละ สองพัน
ใช่
ต้องไว้ใจขนาดไหนถูกต้องปะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมครับบกพิวชาร์กอรี่ฮะเทปนี้ผมพามาเที่ยวพุทธมณฑลสายสามวันนี้ครับผมพามาร้านสตางค์ล้อโตครับไม่ได้พามาดูล้อนะแต่พามาดูโช้คมิยาบิไม่ใช่โช้ค MIYAMOTO อีกแล้วครับท่านกับไอโช้คราคาถูกคู่ละ สองพัน สองพันสองร้อย เนี่ยแหละแต่ความเจ๋งของมันนั้นครับวันนี้ผมพามาพูดถึงในเรื่องของรถสูงครับแล้วมาทำเป็นยีราฟแคะควบคู่กับไอโช้ค MIYAMOTO เนี่ยราคาการจัดทรงเป็นยังไงราคาตัวโช้คเท่าไหร่แล้วสมรรถนะมันดีไหม ไปดูกันครับมา พี่แบงค์สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ว้าวขออนุญาตถอดแว่นพี่แบงค์ครับ
ครับผมครับ
หาร้านไม่ยากเลย พุทธมณฑลสายสาม
ครับผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ครับ
พี่แบงค์มิยาบิผม
<laughs> มิยาโมโตะ
MIYAMOTO
ครับ
เอามาขายเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่พี่
เออมันใช้ดีเหรอ
ดีครับรถซิ่งใช้ได้นะรถบ้านใช้ได้ครับ
เออมันตอบโจทย์ได้เรื่องของราคาถูกปะ
ใช่ครับลูกค้าเข้าถึง
อ่างั้นบอกเพื่อนๆไปเลยดีกว่าราคาคู่หน้าเท่าไหร่คู่หลังเท่าไหร่
คู่หน้าอยู่สองพันสองครับคู่หลังอยู่สองพันครับ
เออชัดเจนนะกับเรื่องราคาแต่วันนี้ครับนอกจากราคาแล้วเราจะพามาพูดถึงรถสูง
ใช่ครับ
ทำยีราฟแคะ
ครับผม
แล้วมีคันไหนผมตื้อๆได้ป่ะ
มีคันสีขาวเลยสามพันปากสี่หกบูทหนักๆเลย
ใช่ ต้อง บูทหนักๆเลยเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
ครับไม่มี ไม่มีค้ำโชคอย่างเดียว
เอาอยู่แน่นะ
ได้อยู่วิ่งมันๆเลยครับ
พี่นั่งไปกับผม
ได้ครับ
ได้แน่นะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับกับสมรรถนะของโช้ค MIYAMOTO ย้ำให้ฟังไม่ใช่มิยาบิแต่เป็น MIYAMOTO
ครับผม
ไอ้คู่ละ สองพัน สองพันสองร้อย นี่แหละ
ใช่ครับ
เออแล้วก็รวมถึงการจัดทรงจัดแหนบ
ครับผม
เออแต่ยังไม่ไปนะพาไปดูรถก่อน <laughs> มาพี่แบงค์มา
<laughs> ครับ
พี่แบงค์ครับ
ครับผม
โอ้อย่างคันนี้ใช่ไหม
ครับ
ไฮแลนเดอร์ตัวสูง
ครับตัวสูงครับ
เออหน้าโหลดเท่าไหร่หลังโหลดเท่าไหร่ประมาณ
หน้านิ้วหนึ่งครับหลังอยู่สามนิ้วครับ
หลังอยู่สามนิ้ว
ครับย้ายแหนบลงล่างแล้ว
ย้ายแหนบลงล่าง
ครับผม
พวกนี้จะใส่กับยางแก้มห้าห้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับแก้มห้าห้ากำลังสวย
เนาะ
ครับ
ขอดูช่วงล่างหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มาครับเพื่อนๆเฮ้ยทรงมันดีมากเลยอ่ะ
ส่งวิ่งใช้งานประจำวันเลยฮะ
เออเอาเพื่อนๆดูครับช่วงล่าง โอ้จริงด้วยว่ะพี่โชว์ MIYAMOTO จริงด้วย นี่ย้ายแหนบหมดแล้ว
ครับตัวนี้ย้ายแหนบแล้วครับ
อ่าฮะย้ำอีกทีโหลดหน้าเท่าไหร่โหลดหลังเท่าไหร่
โหลดหน้าหนึ่งนิ้วครับย้ายแหนบหลังลงสามนิ้วครับ
เออชัดเจนนะเพื่อนคันนี้ เป็นรถลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งไอ้คันที่เราจะไป
ไปลอง
ขับรถเล่นกันเออไปลองใช้คำไปลองไม่เล่นไม่ไม่ใช่คำว่าไปทดสอบสมรรถอะไรก็ได้เนาะ
ครับคันนี้โหลดหน้าอยู่นิ้วครึ่งครับหลังอยู่สี่นิ้ว
อ๋อฮะ นิ้วครึ่ง
ย้ายแหนบครับผม
หลังสี่นิ้ว
ครับ
ย้ายแหนบลงมาแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ติดแต่ถามจริง
มีช่วงจ้ำอยู่ครับ
อ่า
วิ่งบรรทุกได้อะไรได้ครับ
อ๋อฮะ
ครับ
โอ้แต่ทรงอันนี้มันแลแบบเฟี้ยวมากเลยเนาะ
อ่ะชิดเลยชิดซุ้มเลย
ใช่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 เป็นรถสูงที่แบบเออทรงแล้วมันหล่อจริงนี่เรียกยีราฟแคะเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้แคะของจริงนะ
เออนะมาถึงนี่มาดูคันนี้ไปดูช่วงล่างเหมือนกันพี่แบงค์แนะนำหน่อยครับ
นี่ก็มีแค่ย้ายแหนบกับใส่โช้คคู่เดียวครับคู่หลังครับผม
อ่า อ๋อเอาล่ะไม่อยากจะเสียเวลากลับมาแล้วไปดูการทดลองขับของมันหน่อย
<laughs>
ไอ้ประเภทเทอร์โบสี่สิบหก
ได้ครับ
boost หกสิบเนี่ย
ใช่
กับช่วงล่างในราคาแค่ สองพัน
ครับผม
เป็นยังไง
ได้ครับ
ไปดูกัน นี่ฮะเดี๋ยวเราก็มาดูมาทดสอบอย่าเรียกทดสอบดีกว่ามาลองดีกว่า
ครับผม
นะพี่แบงค์เนาะ
ครับ
คันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าครับ
อ่าเทอร์โบสี่สิบหก boost หกสิบระบบน้ำมันครบ
ครับผม ครบไล่ข้างเต็ม
เต็มเลยเขาว่าสามร้อยกว่าม้า
ครับ ชุดชุดข้างเต็ม
นั่นไงเห็นไหมใส่ MIYAMOTO คู่ละ สองพัน
ใช่
ต้องไว้ใจขนาดไหนถูกต้องปะ
ใช่ครับ
เออนะครับเพื่อนๆเนาะเอาอยู่นะ
แรงม้าเยอะ ครับก็วิ่งหลังถนนวิ่งใช้งานมันๆไม่โยนไม่แกว่งไม่ส่ายก็โอเคอะ
เออ ใช่ไหม พี่แบงค์ผมบอกว่า เต็มที่ไปเลยบอกก็
จัดเต็ม
จัดเต็มขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวดูฮะช่วงล่างมันจะเป็นยังไง เออ
ไม่เต้นเลยนะ
เออไม่เต้นเลยใช่
ออกดึบเลย
เออจริงนะเพื่อนๆครับ
น่ะยางใหญ่ๆ
เนาะ
ยางสองหกห้าหกสิบเนี่ยคันนี้
เออ ออ ดูฮะ โอ้โห
หนึ่งจุดเก้าเนี่ย
ไม่มีอาการเลย
ฮะ
เนาะ เฮ้ยโชคคู่สองพันทำได้ไหนเหรอพี่แบงค์
ทำได้พี่ต้องลองเอง
เออ ขับเองเลยรู้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนก็เป็นยีราฟแคะนะครับจัดทรง
อ่ามันก็อยู่ที่จัดทรงด้วยให้มันเหลือช่วงยุบที่โอเคมันจะได้ซับ
อ่า อืม
ถ้าแป๊กมากมันไม่มีช่วงช่วงซับ
ใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ได้อยู่ที่โชคเลย
เออเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวออก
ดึงไง
สามเกียร์
ดึงเอาเรื่องเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะลองไป เลือกใช้กันดูแล้วกันหรือโทรปรึกษาสอบถามพี่แบงค์แล้วก็ตัวแทนท่านอื่นๆได้อีกเยอะ
ครับผม
นะครับกับโช้ค MIYAMOTO ผมก็ชอบแซวโช้คมิยาบินี่แหละ
<laughs>
มันเด้งรับแล้วมันน่ามองนะประเด็นนะใช่ไหมดูดดีครับเพื่อนๆครับกับช่วงล่างแบบนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเซตด้วยชุดแหนบอีกอะไรอีกเป็นส่วนสำคัญ
ใช่ครับ
นะครับ ว้าวคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สองพัน ครับ สองพันสองร้อย ไม่เกินนี้ ส่วนจะจัดไอ้ช่วงชุดนงชุดแหนบแบบไหนยังไงก็ลองเข้ามาคุยกันดู ทิ้งท้ายกันเลยแล้วกันนะฮะกับโช้ค MIYAMOTO นะฮะ พี่แบงค์
ครับผม
แจ้งราคาอีกทีนึง
ก็คู่หน้าอยู่สองพันสองคู่หลังอยู่สองพันครับผม
ชัดเจนนะจ๊ะกับโช้คอัพแกน
ยี่สิบมิลครับ
มีแต่แกนยี่สิบ
ครับผม
มีแต่แกนยี่สิบ
ครับ
บางคนถามทำไมพี่พิวถึงพูดแต่ราคาแกก็ราคาต้องพูดตรงๆนะถูกไง
ใช่ถูกครับ
เออคุณภาพเหนือราคามาลองเลือกซื้อหากันดู
ครับผม
พี่แบงค์
ครับ
สนใจติดต่อช่องทางไหนบ้าง
อ่า เฟซบุ๊กสตางค์ล้อโตกับเพจชื่อเดียวกันเลยครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อศูนย์เก้าเก้าสามห้าสี่เก้าหกสองสองเบอร์ตรงผมเลยครับ
อืมชัดเจนนะฮะอ่ะไปลองใช้กันดูฮะกับ MIYAMOTO ครับอีกคือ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  เจอกันครับ